โอ้ยปลาคอหลีแม่ เต็มเต็มครับเต็มเต็มจังหวะนี่ โอ้หมาแล้วเข้ามาแล้ว เอาบ่ได้กินปลากระแยงแล้ว โอ้น้ำขึ้นสูงครับเลย ปูนระดับ โอ้อยู่เรือสิครับโอ้ถึกเสย เอาตัวแรกแห่งมันตัวแรกขึ้นนี่ครับ แล้วก็แย่งไง อยู่กลางน้ำพุ่น
อยู่กลางน้ำ
<laughs>
โอ้ใครจะเห็นว่ะ
แท่งถึกเสย ลุ้นกันต่อครับ ปลาอยู่น้ำระดับเพียงหาแข็งเลย บ่อยู่ตื่นเลยปลา ถึกบ่ เอาถืออยู่แม่
ได้อยู่
นี่ครับได้อยู่ เอาตัวใหญ่เติบอยู่ งานกับสามมันอยู่เลือก บ่อยู่ตื่น เพราะแย่ค่อนข้างอยู่คนข้างลึกครับ เจ้าแปลงถึงลงมาถูกต้องแล้วผมมียางแถวสอง
ไปทั้ง
นี่ตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่ ต้องเบ้าที่สุด เอา ต้องเบ้าแห้งเพราะว่าอยู่ในใบตอง
ได้ยัง
ปะคอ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 โอ้ยปะคอคุณ เดี๋ยวอยู่นี่ ใส่น้อยเนาะเมื่อกี้นี่อยู่นี่เขานี้แล้วเมื่อกี้นี่ปะคอ
ไม่ต้อง ทั้งหมด
ยังบ่ได้ อยู่นี่ เอา แทงบ่ท่าน ยางอยู่ข้างเจ้าเลย เอาตัวใหญ่อยู่ แต่อยู่ครับตัวนึงครับ แอบอยู่ข้างใหม่นี่ว่าแทบจะใหม่ดี
ว่าหยัง แสบคือกันเด้อ ให้บอกให้มันมา
เกี่ยวกับเป็นสิ่งเราเนี่ย น่าจะเรียกเป็นสันละ โอ้ยปลาขาวมีตัวใหญ่ อยู่ในฝั่งห้วย แม่ ปลาบูครับนี่ ตรงงามเลยปลาบู
โอ้ ปลาบู
เนื้อได้ปลาจะนี่แซ่บ ถือแข่งเลยเนาะ ถือเสย <laughs> ถือเสย เอา แห้งซูมไปสันละครับมันเร็วแห้งครับ เอาแม่สองตัว ใส่วิชาแบบ <laughs> ต้องเอาความเร็วเข้าช่วยครับจังหวะนี้ คุณแม่น้ำไหลตัวนี้ น้ำไหลหลดป้าตัวนี้ ต้องเบ้าที่สุดก็แต่น้ำไหลหลดป้าเพราะป้าจะขึ้นมานี่ แม่น้ำไหลหลดป้าเดี๋ยวใจเย็น ป้าขึ้นมานี่ละ นี่ขึ้นมานี่ละป้า ต้องใจเย็นๆที่สุดป้าน้ำกำลังไหลเห็นปะ น้ำกำลังไหลลัดทง เดี๋ยวป้าก็ขึ้นนี่ป้าสวนขึ้นนี่
น้ำไหลมาก
แม่นแม่นี่ขึ้นอยู่เย็นๆนี่แถวนี้ละแต่น้ำมันลัดทงมาสิป้าขึ้นได้
ป้าแม่ป้า ไทยไทย ป้าหมา
น้ำมันแห้งเดี๋ยวรอมืออื่น น้ำต้องไหลลัดทงยังแห้ง ป้าจังสิสวนขึ้น ปกติแถวนี้ขึ้นหมดเลยครับครับน้ำลัดทงมา เดี๋ยวแม่มา อุ้ยบ่ถึงพวกคอไง อุ้ยผ่านเลย รุ่นดำนึกว่าได้คอนใหม่ นึกว่าได้ค้อนใหม่เอ้า นึกว่าได้ค้อนใหม่เมื่อกี้ยังว่า
ปลาคอบ่
บ่ทัน
ใส่โหลดค้อนใหม่
<laughs> นึกว่าได้ค้อนใหม่แม่
ค้อนใหม่ก็ค้อนใหม่
โอ้ย จังหวะแทงปลากะแย่งอยู่พอดี โอ้โห บักเหลือมอ่อไง คุณ แม่เหลือมอ่อไงไปแล้ว เหลือมอ่อไงครับปาติโท เหลือมอ่อเหลือมอ่อเหลือมอ่อ ประกอบเลย ตัวใหญ่เดียวเลย ปลาขะแยงปลาขะแยงตัวใหญ่นี่ไงล่ะ มาถือมาถือ ฮึบ หายละหายละนี่นี่ เห็นว่าคุณ หายละ อู้เร็วยัง เร็วเลยหายละ ได้ไม่ต้องส่วนด้วยเมื่อกี้น่ะ ฮึบนี่
ได้ยัง
พอแล้ว จังหวะระทึก โอ้ยได้มันเดินส่วนเลยครับ ตัวงามเลยครับมันทึบเอาไหลเสย
ได้ปะ
ได้อ่ะสองแต้มเอาตัวงามอยู่
เอายังไง โอ้สองตัวเลย
สองตัวสองเทีย เอาถุงมือเพียงมาเดียว
งานเดียว มือเพราะว่าใส่ถุงมืออะไรมันหลุด เวลาถ้าใส่ซับ
อ๋อ
มันมืน
นี่ครับชีวิตบ้านเฮาครับสู่ครับ น้ำระดับสูงแล้วก็สู่กับสิ่งที่มันแนมบ่เห็นในน้ำครับ อย่างที่พ่อเมื่อกี้เห็นบ่ครับ เลื่อยอาลาดไปยาวๆ นี่จังสิไปได้พ่อคอขึ้นมานอนจ้ะล่ะ เนาะคือยังบ่เห็นเนาะตัวนี้เนาะ เป็นตาเห็นอยู่ล่ะเด้โอ้ ถือทันอยู่ ตัวเดียว เนี่ย เตรียมตัว
ได้ยัง
ปลาขะแยง
เป็นไง
อุ้ยท่านบ่นี่ท่านอยู่เอ้า ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอ้า เกือบบ่ทัน
ทันเลย
ตัวงามอยู่ ตัวใส่ดีแล้วกำลังแสบครับ ทันหมดเนาะ เฮ้ยเกือบเป็นบ่ทันเอาได้อยู่แม่ ตัวใหญ่อยู่นี่ หายากปวด
ไล่กบบางหนึ่ง ก็เถอะกบเถอะ ไม่ได้
ตัวงามอยู่ หอยปังครับ เห็นบ่ เบื้องก้นสีแหลมแดงกับหอยปัง
แม่นอยู่หอยปัง บ่แม่นหอยสลีดอก
สีเป็นตั้งขึ้นมาจะละป้าโอ้พอดีพอแล้ว ตัวนี้เต็มอยู่ครับตัวนี้ทันบ่ โอ้ยถือ ไปเอาเห็นแล้วได้แล้ว ถืออยู่ครับ เอาสองตัว
โอ้
เราจะเอาสามมาได้ทำเมื่อกี้
เอาสองก้อนก็ได้เอาตัวไหนดีวะตัวนี้
ระวังมือเด้อ
หอคนทั้ง ล่างก่อนเนาะ ที่พอเทิงก่อนมันสิลงได้
อยู่กลางน้ำไหม ช่วยเมื่อกี้ไม่อยู่นี่เลยแบบ ปวดตัวหนึ่งข้างหน้าแดงๆ ขาแดงๆถือว่าบน ได้บ่ โอ้ปวดเสียหลักปวด <laughs> เยอะๆนี่ เอาได้เยอะครับได้เยอะ สองแต้ม สองแต้มสองแต้ม
ได้บ่
ได้อยู่
ไป
นี่ตกซองระยะใกล้เอาไหม
ไกลอยู่
น้ำระดับนี้
โอ้ ยิงไกลเลยบ่
โอ้ได้อยู่เมื่อกี้ก็ ตัวบอกใหญ่นี่กัน มันหลุดของใบใหม่เสียซ้ำ โอ้ยเร็วคัก เร็วแน่ สีแดงเร็วแต่ป้า โอ้ บักหนึ่ง มึงมามึงถือ ฉมวกกูแท้ <laughs> เหลือมหน่อย ป่า เดี๋ยวตัวนึงครับ เกิดมันบ่ถือ พี่คนนึง โอ้บ่ถือซ้ำโอ้บ่ถือซ้ำไปล่ะ เดี๋ยวผมย้ำแน่ดีครับ ไปเร็วแฮะพูด มาตั้งนานแล้ว
ได้ปะ
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวนี่ไปใส่บุเมื่อกี้แล้วเร็วแฮะ เร็วครับเอาตัวเดียวก่อน เอาจะเอาได้สองบ่ได้แต่ <laughs> พี่น้องมาแทงป้าคือจะมัวน้ำหลุนตลอดเลย
ฮะ
หลุนน้ำตลอดเลย ไปล่ะ เอาไปล่ะ ตัวบอกไงเมื่อกี้ป้า เอาไปไหนวะ ปะท่ามาแล้วมาไปล่ะ บ่เห็นสับ ปลาขยงตัวบอกไงแลน ถือว่าโอ้ซื้อ <laughs> ไปแท่งเกือบว่าได้ เอาแม่มา ได้อยู่ ตัวใหญ่เตียวอยู่ เอานี่ตัวนึง ส่วนมีป้ายเนาะ
หืม
พ่อเดี๋ยวแท่งอยู่เนาะส่วนนี้
เดี๋ยวก่อนน่ะป้ายังเว้ยตัวใหญ่น่ะ
เอาเดียว
นั่นปลาคอ
โอ้ยปลาคอหลีแม่
ตัวใหญ่ปลาคอ
เต็มเต็มครับเต็มเต็มจังหวะนี่ โอ้หมาแล้วเข้ามาแล้ว เอาไปได้กินปลากระแยงแล้ว จังหวะนี้ต้องใส่ ว่าจันจะรุด โอ้ตัวหนึ่งโอ้ทั้งใน โอเคเนาะ
โอ
ลองดูเด้อ้
โอ้
มันแล่นผ่านหนาเสย มันจะเหลือติคือ <laughs> ปลาขาวก็อยู่พี่ อยู่โซนพี่ผมตัวว่าปลาอย่างงี้ ปลาขะแยงมีตัวใหญ่ๆ โอ้หนึ่งตัวนึงแม่มาปลาควายใหญ่ดู ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่แล้ว <laughs> มันใหญ่อีกแล้ว อยู่บ่ อยู่บ่ อ่ะอยู่ <laughs> สองตัวสองตัวเอา แม่เอา มานครับมาน
โอ้ ปลา จน พอเต้นนะเนาะ
มาสองตัวแล้วครับมึงใหญ่ๆมึงแม่มึง <laughs> โอ้ยเขาลืมมันเลยนี่มีตัวใหญ่ๆแล้วครับวันนี้ เอาลุ้นกันต่อไปครับ ปลาขะแยงหน่อย เบา บ่ถึกสับ เอียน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  เอียนไงแม่เอียนเอียนเอียน เอียนเอียน <laughs> เอาเอียน นี่ครับถือแล้วครับคุณ การพ่อเลยล่ะ เอาเห็นไหม ครับ เอาขึ้นไปปอกก่อนเดี๋ยวปะไปปอกก่อนครับ
จาก
จังหวะพี่ขาดครับ แดนตัดหนาเป็นเศษ <laughs> พอเต้าพอเต้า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 อีกแล้วเต้า เต้าใหญ่ครับเต้าใหญ่เห็นนั่น
อือหือ
พอเต้า มา โอ้ย ยังเดียวติดตัวนี้แลน ปลาขะแยงนี่แลนเดียวเดียว อยู่บนโอ้อยู่อยู่อยู่ป่ะอยู่แม่แม่แม่บอกใจเลยเลยลูก บอกใจเลยนี่ เอามา บอกใจเลยครับโอ้โห เกือบอยู่
อืม
โอ้ใส่ลูกเลย คอใหญ่ดี
อือหือ
ตรงนี้ล่ะ โอ้ เดี๋ยวไปขึ้นไปก่อน อ่ะโอ้โหต้องก็โอ้ใหญ่แห้ง ไป
อือหือ
แบกขึ้นบ้างครับ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง เอา เห็นตัวหนังมันก็ยังคุ้นๆหัวจัน
อืออือ
เอาขึ้นฟังนี่ทั้งนั้นนะ นี่เอานี่ลงครับ เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยครับ มันขึ้นนี่ มีแต่บอกใหญ่ๆเลย สมวกจากมืดเดี๋ยวครับปรับหมวกก่อน ได้อีกแล้ว ตอนนี้แบบ กระโดดแท่งเลยครับ เดี๋ยว กระโดดแท่งเลยครับอยู่ปะโอ้อยู่แม่อยู่เกือบไม่รุด <laughs> ผมกระโดดแท่งเลยครับตอนนี้แต่ว่าถุงเล้าไปเลย เอามา <laughs> นี่ โอ้ย เอาได้ เดี๋ยวบ่ได้กันยังวะ <laughs> มาได้เลยครับมือนี้ครับ รอบดึกมาเนี่ย นี่ ตุ่มสุดโตเลย เอา
บ่กัดมืออีกตัว
บ่ เอาอยู่เด้อ
ขาลงไปเลย
เอา มันมากับมัน สมวกจากมืดเดี๋ยวครับปรับหมวกก่อน เป็นมนต์อยู่ป่วยอยู่สมองของมันนี่ เรียบร้อย ผลงานครับเพื่อนพี่น้อง จะบอกง่ายๆขึ้นเต็มกระตาเหรอ หลุนกันต่อครับ ดึกมาปลาใหญ่มันเงียบครับปลาใหญ่เงียบแห้ง เหมือนปลากำลังอยู่นิ่งๆ เราจะเห็นโตได้ชัดเจนเลย บ่คือตอนช่วงหัวค่ำ ตัวบักไงนะครับเมื่อกี้ป้าโมโหป้ายัง อยู่ข้าง คุ้มใหม่ แนมบ่เห็น ตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วครับจะเที่ยงคืนแล้วเขาจะหากลับครับปะหมานอยู่ขึ้นนี่ โอ้ยผมถือสแมวเลยก็ตกไงนึง โอ้ย คุณครับ พูดหอบผมเลยโอ้ ตัวนี้ครับเมื่อกี้ครับพ่อคอ บ่ได้บ่ถือ สละจะไล่ลงมาสละ ผมจะย่างส้นนี่ ตัวสำคัญเลยเมื่อกี้ครับตัวนั้นตัวที่เอาได้นะ แต่มันจังหวะสุดเอื้อมพอดี ดึกมาปลาใหญ่มันเงียบครับปลาใหญ่เงียบแห้ง เหมือนปลากำลังอยู่นิ่งๆ เราจะเห็นโตได้ชัดเจนเลย บ่คือตอนช่วงหัวค่ำ เป็นไงครับโอ้ สองเถื่อแล้วเอาอะไร มันตื่นไฟ โอ้ เบิ่ง เห็นบ่ครับเมื่อกี้ โอ้ โอ้ยใส่ละ ตามไปเลย โอ้ใหญ่แง่ แต่เราโตสุดยอดเลย ผมได้ยินเสียงมันแล้วมันต่ำๆอยู่นี่ มันไล่สูบป้าอยู่ โอ้ย สุดยอดเลยครับยิ่งเดือกยิ่งพ่อบอกใหญ่ๆแล้วกันเลย โอ้ยใหญ่แง่ ว่าเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ถ้า บ่บังต้นไม้ผมมีโอกาสได้โต้ได้ครับเมื่อกี้เพราะว่าติดจังหวะว่างบังต้นไม้พอดี มันแท่งทะลุไปบ่ได้ครับ โอ้ย ตื่นเต้นนะมารี สุดยอดเลย ม่วนเลยมื้อนี้ หมดแล้วครับสำหรับคืนนี้ครับโอ้ เที่ยงคืนพอดี สุดยอดแล้วครับ เราถือแค่มีเราตัวใหญ่ตามๆเลยครับโหแจ้งก็บ่ถือ ใจสั่นอยู่สิครับ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวล่าสุดนี่ยังไงแห้งครับ กับผลงานนักคืนนี้ครับมันมานะครับโอ้โหมีตัวใหญ่รอบเด็ก ถือว่าหมานกมัวนะแม่ มื้อนี้ผ่านไป2แต้มตัวใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับผมกับยายหมวยขอตัวลาไปนอนกันครับพบกันใหม่มื้ออื่นเช้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป เที่ยงคืนเหรอ
บ่
เที่ยงคืนกว่าแล้วจะที่หนึ่งเหรอ
โอ้บ่มันยังมีปลา ปลาถึงเลย
ประทับใจแห้งกับมือนี้ครับ ปลาตัวใหญ่ๆแลนผ่านหน้าเฮาไปแต่จังหวะเฮาสุดเอื้อมพอดีนะครับ เอ้ยประทับใจแห้ง ม่วนๆครับ ไป เด็กมาป้าอยู่หน้าประมาณเพียงหัวเข่าขึ้นนะครับมันสิลอยตัวใหญ่ลอยผ่านหน้าเฮาไปสิโอ้ยยิงไปพอตัวใหญ่ๆมันอยู่ แอบเฮาอยู่ข้างพุ่มใหม่ครับมันแทงทะลุบ่ได้ไม่ต้องมันใหญ่แห้งตัวสุดท้ายเลยครับเป็นว่าที่ผมตามนั่นเอาหนึ่งใหญ่แห้งครับประมาณโลกว่ากับ2โลเลยครับตัวนั้น โอ้ตื่นเต้นเลยครับสุดยอดสุดยอด ก็ถือว่ายากเติมแล้วแม่เนาะเพราะว่าผมมือหนึงผมถือกล่องนะครับมือหนึงผมก็ถือฉมวกแทง
เออยังไง ยังดีได
หมานอยู่ยังถือว่าหมาน
เก่งมากเลย
โอ้ย สู้ชีวิตครับสู้ต่อไป ครับ หนักเลยครับเอ้ย มัน โอ้ย สู้ชีวิตเนาะ นั่นทีละครับ วิธีบานๆเฮา มาหากับว่าได้กินครับ เอาไปให้ ตะลัน นี่หนึ่งให้ตาแม่กินพอดี บางส่วนก็ต้มเนี่ย หนึ่งกระแทบเนาะ